ปวดคอร้าวชาลงแขนแก้ด้วยตัวเองได้อย่างไร ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าอาการปวดคอร้าวลงแขนเนี่ยมันเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทบริเวณคอแต่ในวันนี้ค่ะที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือการที่เส้นเลือดเส้นประสาทบริเวณคอเนี่ยมันถูกกดทับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันกดทับได้หลายตำแหน่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาบอกว่าถ้ามันกดทับที่ตรงตำแหน่งของกล้ามเนื้อต้นคอเนี่ยเราจะแก้มันอย่างไรตรงทางด้านหน้าคอของเราตรงนี้เนาะมันก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีชื่อว่าสเกลินอยู่ ทางผ่านของมันค่ะเป็นตำแหน่งของเส้นเลือดและเส้นประสาทที่ส่งไปเลี้ยงแขนเมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อกลุ่มนี้เนาะมันตึงขึ้นมาเนี่ยมันสามารถไปกดทับเส้นประสาทเส้นเลือดทำให้เกิดอาการปวดคอและร้าวลงแขนชาลงแขนได้ดังนั้นใครที่มีอาการแบบนี้กล้ามเนื้อนี้เกร็งเนาะมันก็จะช่วยได้แต่ถ้าไม่ได้เป็นมาจากสาเหตุนี้นะคะบอกก่อนว่าท่านี้อาจจะไม่ได้ช่วยนะคะโอเคเรามาดูกันในการยืดกล้ามเนื้อสเกลินเนี่ยทำอย่างไร สำหรับวิธีในการยืดเนาะเป็นข้างไหนให้ใช้แขนข้างนั้นค่ะไพล่ไปทางด้านหลังแบบนี้เนาะหลังจากนั้นใช้แขนฝั่งตรงกันข้ามค่ะจับไปที่เหนือใบหูแล้วค่อยๆดึงเอาศีรษะโน้มมาทางฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้ค่อยๆยืดนะคะค้างไว้ตรงนี้สิบวินาทีครบแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะคะทำสิบครั้งด้วยกันวันละสามเซตเช้าสิบครั้งเที่ยงสิบครั้งและเย็นสิบครั้งท่านี้ก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อสเกลินของเราถ้ามันไปรัดเส้นประสาทไปรัดเส้นเลือดอยู่จริงอาการปวดอาการชาที่แขนก็จะค่อยๆลดลงนะคะอย่าลืมเอาไปทำตามกันด้วยใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ